หากเรานึกถึงประเทศยอดนิยมที่คนไทยนิยมไปเที่ยวในอันดับต้นๆเลยนะครับผมเชื่อว่าต้องมีญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในนั้น
ตอนแรกไปแลกเงินเย็น
และตอนนี้
ร้อนเงิน
ยาอะไร
ยาบำรุงร่างกาย
อ๋อยาบำรุงร่างกายกลับมาขึ้นไปแล้วก็นอนเลย
ตา ตาพญานาค
<laughs> โดนตรวจเหรอ ทำไมคุณเป็นอะไรคุณ
เครื่องผ่านโลหะไง
อ๋อแต่ว่าคุณมีอะไร
อยู่ใต้ท้อง
ติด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  เออรัตตานเกิน
และเมืองที่ถือว่าน่าจะยอดฮิตอันดับแรกๆในญี่ปุ่นเลยก็น่าจะมีแบบ KYOTO กับ OSAKA อยู่ในนั้นด้วยครับด้วยหลายๆปัจจัยทั้งราคาไม่แพงเดินทางสะดวกขนส่งสาธารณะดีครับเพราะฉะนั้นทริปนี้เราจะเดินทางไป KYOTO OSAKA ในราคาประหยัดกัน
ที่นี่
เออเหมือนญี่ปุ่นเรียนแบบคนเหมือน
แล้วที่ไหนนี่ที่นี่
ที่นี่ KYOTO ชิคาเฟ่
และการเดินทางในทริปนี้นะครับจะขาดบัตรพวกนี้ไปไม่ได้เลยเพราะจะเป็นบัตรที่ใช้ในการโดยสารขนส่งสาธารณะต่างๆที่ประเทศญี่ปุ่นนี้นะครับโดยการเดินทางสำหรับวันนี้นะครับเราออกจากสนามบิน
ไปเดินทางแล้ว
kansai นะครับก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีนัมบะ Station ครับแล้วเราก็จะเดินทางจากสถานีนัมบะไปยังเมือง KYOTO กัน ใช้เวลาเดินทางไม่นานครับประมาณ2ชั่วโมงเท่านั้นครับโดยเรามาลงที่สถานีคิโยมิสึโกโจครับเพราะว่าใกล้กับที่พักของเรา ซึ่งการจองที่พักนะครับผมก็จะพยายามจองที่พักที่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าครับเพราะว่าจะได้เดินทางสะดวกครับซึ่งโรงแรมนี้ที่ผมจองมานะครับก็ราคาไม่แพงครับใกล้รถไฟฟ้าด้วยครับคืนละประมาณ 3,300 บาทครับแต่ว่าพักได้4คนนะครับซึ่งตกคนละประมาณ825 บาทเท่านั้นครับราคาดีมากๆครับซึ่งผมก็ได้จองไปเลยครับ2คืนสำหรับเที่ยวในเมือง KYOTO เลยผมไม่อยากเปลี่ยนที่พักบ่อยๆครับ
แดงไม่ใช่เหรอ
พอเราเช็คอินเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกไปหาอาหารมื้อแรกที่ KYOTO กินกันก็เดินออกมาจากที่พักนิดเดียวก็จะเจอร้านแล้วชื่อร้านนาคาโอะ
อยู่ไปเลยปะ
ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่าเป็นเหมือนร้านแฟรนไชส์ที่มีหลายสาขาราคาดีเลยครับรสชาติก็อร่อยมากการสั่งอาหารภายในร้านจะเป็นการสั่งผ่านเครื่องอัตโนมัติทั้งหมดนะครับรวมทั้งการชำระเงินด้วยมีให้เลือกภาษาอังกฤษนะครับสะดวกมากเลยเราจะได้เจอพนักงานแค่ตอนไปรับอาหารเท่านั้น อาหารที่นี่ก็มีหลากหลายนะครับทั้งราเมงแล้วก็ข้าวหน้าต่างๆ หลังจากอิ่มท้องกันแล้วนะครับ เราก็จะไปเดินเล่นย่านกิออนกัน ย่านกิออนจะเป็นย่านช้อปปิ้ง ย่านของกิน อยู่บนถนนชิโจโดริ สามารถนั่งรถบัสมาลงได้เลย ซึ่งการนั่งรถบัสใน KYOTO จะเป็นการเดินทางหลักๆของเราเลยนะครับ บัตร KTP ที่เราซื้อมาก็ครอบคลุมเกือบทุกสายเลยครับ ไม่ต้องกังวล ตอนลงรถบัสนะครับ ก็ยื่นบัตรนี้ให้คนขับดูครับ พร้อมกับยิ้มให้หนึ่งทีก็ลงได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร
250ไว้300
ขนมปลาเหรอ
ไม่ใช่ข้างล่างไอ้ที่
อันนี้คืออะไร
Japanese ไอศครีม
Japanese ไอศครีมแต่นี่เป็นตัว
ชาเขียวสุดเลย
เอาชาเขียว
ไม่โกงเก็บ
เย็นนะดิ
ข้างในมันซาซาเปล่า โอ้โห
ได้ลองของหวานเป็นไอติมญี่ปุ่นกับขนมปลาไปแล้วก็เดินต่อครับ เดินไปกินไปเพลินๆก็มาถึงศาลเจ้ายาสกะครับ โดยศาลเจ้ายาสกะจะอยู่ตรงสุดถนนชิโจโดริพอดี เดินมาได้ครับ ไม่ไกลมาก แต่ถ้าขี้เกียจก็นั่งบัสมาลงได้เลยครับ โดยศาลเจ้ายาสกะนะครับ ไม่มีเวลาปิดเปิดครับ มาได้ตลอดและไม่มีค่าเข้าด้วยถือว่าดีมากๆเลย และในช่วงใบไม้แดงนะครับ ที่ศาลเจ้ายาสกะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่นิยมในการชมใบไม้แดงครับ แต่ในวันที่ผมมานะครับ ค่อนข้างช้าไปนิดนึงครับ ก็เลยเหลือใบไม้แดงให้ชมได้ไม่ค่อยเยอะ พอเดินเข้ามาในตัวศาลนะครับ ก็จะเจอกับศาลาที่มีโคมอยู่เยอะมากๆเลยสวยครับ โดยโคมแต่ละอันจะเป็นชื่อของร้านค้าต่างๆในศาลเจ้า รวมถึงผู้ที่บริจาคเงินให้ศาลเจ้านะครับ น่าจะคล้ายๆกับรายชื่อผู้บริจาคที่ติดตามวัดต่างๆในประเทศเราอะครับ พอเราเที่ยวชมศาลเจ้ายาสกะจนพอใจแล้วนะครับ เราก็นั่งบัสกลับโรงแรมไปพักผ่อนกันครับ รอลุยต่อวันพรุ่งนี้กันครับ เช้านี้นะครับเราออกเดินทางกันค่อนข้างเช้านะครับ เพราะสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้คือเป็นสถานที่ยอดฮิตเลยครับ ทางนักท่องเที่ยวปกติและคณะทัวร์ชอบมาที่นี่มากๆ
ได้ยัง
ถ้าเรามาถึงสายๆนะครับคนจะค่อนข้างแน่นเลย ที่นี่ก็คือป่าไผ่อาราชิยาม่าครับ หรือซากาโนะ Bamboo Forest ครับ แล้วแต่จะเรียกกันเลย ซึ่งป่าไผ่นี้จะอยู่ค่อนข้างไกลจากเมือง KYOTO นิดหนึ่งครับ นั่งบัสใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเลย แต่ผมกลับชอบบรรยากาศตอนนั่งบัสไปป่าไผ่เอามากๆเลยครับ เลยรู้สึกว่านั่งบัสไม่นานเท่าไหร่เลย ฟ้าครึ้มๆ มีหมอกบนยอดเขาหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืน เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยครับ ผ่านไป1ชั่วโมงนะครับ เราก็มาลงกันที่สถานีอาราชิยาม่าครับ ผมว่าผมออกเดินทางเช้ามากๆแล้วนะ แต่ว่ากลับมีนักท่องเที่ยวมาก่อนผมอีก ทางเข้าป่าไผ่อาราชิยาม่านะครับ ถ้าเรามาลงที่สถานีอาราชิยาม่า เราจะต้องเดินผ่านวัดเทนเรียวจิซึ่งเป็นวัดยอดนิยมเหมือนกันครับ แต่ตอนที่ผมไปวัดยังไม่เปิดครับ วัดเปิด 8 โมงครึ่งก็เลยไม่ได้เข้าไปชมครับ ป่าไผ่อาราชิยาม่านะครับ จะเป็นทางเดินที่ขนาบข้างไปด้วยต้นไผ่ที่สูงกว่า 15 เมตรเลย ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้ครับ ซึ่งทางเดินจะมีความยาวแค่ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นครับ ระยะทางไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าด้วยวิวที่สวยมากๆ แค่นี้ก็พอที่จะทำให้ป่าไผ่อาราชิยาม่าเนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมอีกหนึ่งจุดแล้วครับ พอเราเดินมาจนสุดทางของทางเดินป่าไผ่แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเดินต่อไปอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของอาราชิยาม่าได้ครับ นั่นก็คือสะพานโทเงสึในแม่น้ำคัตสึระ โดยทั้งคู่นะครับจะเป็นจุดชมใบไม้แดงที่สวยเป็นอันดับต้นๆใน KYOTO เลย แต่ก็เหมือนเดิมครับ คือผมไปช้าเกินช่วงพีคของใบไม้แดง ผมจึงได้ดูใบไม้สีแดงที่มันร่วงโรยอยู่ตามพื้นแค่นั้นเอง พอเราเดินลงมาถึงแม่น้ำคัตสึระนะครับ เราก็จะเห็นวิวของภูเขาด้านหลังแม่น้ำ ซึ่งถ้ามันอยู่ในช่วงพีคของใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยจะต้องสวยมากๆแน่เลย ผมต้องกลับมาแก้มือให้ได้ครับถ้ามีโอกาส หลังจากนั้นเราก็จะเดินเลียบแม่น้ำไปสะพานโทเงสึครับ บรรยากาศตอนเดินคือสวยมากๆเลย ระหว่างทางจากแม่น้ำคัตสึระไปสะพานโทเงสึนะครับ จะมีคาเฟ่อาราบิก้าอยู่คาเฟ่หนึ่งครับ ตอนแรกว่าจะแวะเข้าไปจิบกาแฟชิลๆครับ แต่พอมาถึงเห็นจำนวนคนแล้วก็ท้อเลยครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไป ลืมไปว่าตอนเดินมาถึงนะครับ มันจะเป็นเวลาแบบช่วงเช้าพอดี คณะทัวร์ก็เริ่มมากันแล้วครับ บรรยากาศก็เริ่มคึกคักกันแล้ว สะพานโทเงสึนะครับ เดิมทีจะเป็นสะพานไม้ทั้งหมดครับ แต่ในปัจจุบันมีการใช้คอนกรีตเสริมเหล็กในโครงสร้างครับ แต่ว่าราวสะพานยังเป็นไม้อยู่นะครับ เพื่อเป็นการคงเอกลักษณ์เอาไว้นั่นเอง
โดดข้ามแรกอันนี้
9 โมงอะ
เออปีนรั้วเข้ายังไม่เด็ก
ระหว่างเดินข้ามสะพานโทเงสึนะครับเราจะสามารถมองเห็นภูเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกอยู่รอบๆตัวเราแบบ
ไม่รู้
360 องศาได้เลยครับ ผ่านไปเกือบๆ 2 ชั่วโมงที่อาราชิยาม่านะครับ หลังจากเราได้เต็มอิ่มกันแล้วนะครับ เราก็ขึ้นรถบัสเพื่อจะไปวัดทองต่อไปครับ วัดทองหรือวัดคินคาคุจินะครับ เป็นสถานที่ยอดฮิตของเมือง KYOTO เลย ใช้เวลาเดินทางจากอาราชิยาม่าประมาณ 40 นาทีครับ เป็นเส้นทางที่พาเรากลับเข้าเมือง KYOTO นั่นเอง
ไป
ค่าเข้าวัดทองนะครับผู้ใหญ่จะอยู่ที่
ไอ้ห้ามเป็นตัว
500 เยน ถ้าเด็กตั้งแต่ม.ต้นลงไปจะ 300 เยนครับ โดยวัดทองจะมีเวลาเปิดปิดนะครับ เปิดตอน 9 โมงเช้า ปิดตอน 5 โมงเย็นครับ วัดทองหรือวัดคินคาคุจินะครับ จริงๆแล้วแต่ก่อนไม่ใช่วัดครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งในที่พักของโชกุน โดยหลังจากที่โชกุนได้เสียชีวิตลงนะครับ ที่พักแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการใช้งาน ให้ไปเป็นวัดในนิกายเซนครับ ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของภรรยาโชกุนนั่นเองครับ และที่ตัวอาคารมีสีทองนะครับ ก็เพื่อใช้สำหรับบูชาพระพุทธเจ้านั่นเองครับ และในปัจจุบันวัดทองนี่ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเรียบร้อยแล้วครับ และนอกจากวัดทองแล้วนะครับ บริเวณรอบๆก็ยังมีจุดอื่นที่เป็นจุดไฮไลท์อยู่อีกนะครับ เช่นเจดีย์บนเกาะกลางน้ำครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเทพประจำตระกูล หรือห้องชงชาตั้งแต่สมัยเอโดะครับ ซึ่งผู้ที่สร้างได้นิยามว่าห้องนี้เป็นห้องที่สามารถดูพระอาทิตย์ตกที่วัดทองได้สวยมากที่สุดครับ เราใช้เวลาเที่ยววัดทองไม่นานครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะว่าใกล้ถึงเวลาอาหารเที่ยงของเราแล้วครับ เราก็เลยขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางต่อครับ เดินทางไปกินอาหารเที่ยงกันที่ตลาดนิชิกิครับ ตลาดนิชิกิจะมีความยาวประมาณ 400 เมตรแค่นั้นครับ แต่อัดแน่นไปด้วยร้านค้า ร้านอาหารท้องถิ่นเยอะมากๆเลยครับ อาหารสดก็มีนะครับ หรือจะให้ที่ร้านปรุงให้เลยก็ได้ครับ แล้วแต่จะตกลงกันเอง อยู่ในร้าน
อืมบรรยากาศเหมือนบ้าน
ก็ต้องกินเบียร์ฮะ
ก็ต้องกินเบียร์พี่
จัดมายัง จัดเบียร์มายัง
จัดแล้วพรีเมียม ไม่หิ้วกลับ
เอา <laughs> ก็ให้มันกลับเอง
เมาก็นอนนี้เลย สัก10 แก้ว
สุดยอด พรีเมียมเบียร์
พรีเมียม
เป็นไงครับ
นุ่มละมุน ก็ดีจริง
ลองบ้างนะ
ละมุน
มื้อนี้เราก็เน้นกินอาหารแบบไม่ซ้ำกันนะครับ มีทั้งแซลมอน ทูน่า ปลาไหล อูนิโฮตาเตะ แล้วก็ปลาจิ๋วครับ จำชื่อน้องปลาไม่ได้ อิ่มกันเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินเที่ยวต่อครับ พอเราเดินไปสุดตลาดนะครับ เราก็จะเจอกับศาลเจ้านิชิกิครับ เป็นที่ที่ผมไม่ได้ตั้งใจมาตั้งแต่แรกครับ แต่ว่าบังเอิญเจอครับ เป็นศาลที่อยู่ในบริเวณตลาดเลยครับ เดินมาสุดทางก็จะเจอเลยครับ หลังจากเราออกมาจากตลาดนิชิกินะครับ เราก็เดินทางต่อไปยังวัดเอคันโดครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีใบไม้เปลี่ยนสีเยอะมากๆเลยครับ และยังเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเชิงเขา ทำให้มีบรรยากาศที่สวยงามมากๆครับ การเดินทางจากตลาดนิชิกิก็ไม่ยากครับ นั่งซิตี้บัสประมาณ 30 นาทีก็ถึงแล้วครับ ไม่ต้องไปต่อบัสคันอื่นด้วยครับ ส่วนสายที่จะนั่งก็มีเยอะมากๆครับ เปิด Google Map เช็คตาม Real Time ได้เลยครับ สวนผึ้งเหรอ
เออ
ใสจัดอะ
ดู ชอบอะไรเหมือนกัน
พอเราลงบัสที่ป้ายแล้วนะครับ เราก็ต้องเดินต่ออีกประมาณ 300 เมตรครับ แต่วิวรอบๆตัวนะครับ มันทำให้การเดิน 300 เมตรนี่ไม่ได้รู้สึกไกลเลยครับ อากาศดีๆ เดินเพลินๆครับ แป๊บเดียวก็ถึงวัดเอคันโดแล้วครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เรามากันในฤดูใบไม้ร่วงครับ ไม่ใช่ใบไม้แดงครับ ใบไม้แดงมันร่วงไปเกือบหมดแล้วครับ ประมาณ 90% ได้เลยครับ แต่พอเราเดินลึกเข้าไปนะครับ ก็ยังถือว่าโลกใจดีกับเราอยู่นะครับ ยังพอมีเหลือสีแดงๆให้เราชมอยู่บ้างครับ แต่ใบไม้แดงที่ร่วงลงพื้นมันก็สวยไปอีกแบบนะครับ เหมือนมีพรมสีแดงใต้ต้นไม้เลย ภายในบริเวณวัดนะครับ จะมีหลายห้องโถงหลายอาคารมากๆครับ แต่ว่าแต่ละอาคารเนี่ยจะมีทางเดินเชื่อมกันเสมอครับ ก่อนที่เราจะเข้าภายในอาคารนะครับ สิ่งแรกที่ทำให้ผมสะดุดตามากก็คือสวนที่อยู่รอบๆตัวอาคารนั่นเองครับ เป็นสวนที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นออกมาได้สวยมากๆเลยครับ ภายในบริเวณอาคารจะมีบางส่วนที่ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศภายในตัวอาคารมา แต่ว่าภายในอาคารนะครับ แต่ละอาคารก็จะมีความสำคัญต่างกันไปครับ เช่นบางอาคารก็จะเก็บภาพวาดโบราณเอาไว้ หรือบางอาคารก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับ เราใช้เวลาเดินเที่ยวที่วัดเอคันโดประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเลยครับ เพราะตัวสถานที่ค่อนข้างมีจุดที่น่าเที่ยวชมเยอะมาก ทั้งภายในและภายนอกตัวอาคารครับ รวมถึงยังมีตัวเจดีย์ที่อยู่ในจุดที่สูงที่สุดของวัดนะครับ ซึ่งถ้าเราขึ้นไปอยู่บนเจดีย์นะครับ เราจะสามารถมองเห็นเมือง KYOTO ได้กว้างมากๆเลยครับ ตรงด้านล่างของวัดนะครับ หรือตรงเส้นทางที่เราใช้เดินกลับนะครับ เราจะผ่านกับบ่อน้ำโฮโจนะครับ ซึ่งมีศาลเจ้าอยู่ใจกลางน้ำด้วยครับ แล้วก็มีสะพานเชื่อมไปยังศาลเจ้าด้วยนะครับ ซึ่งสวยมากๆเลย ในส่วนของค่าเข้าของวัดเอคันโดนะครับ จะอยู่ที่ 600 เยนนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงใบไม้แดงจะราคา 1,000 เยนครับ ราคาก็ถือว่าแพงกว่าวัดอื่นนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้พลาดเลยครับ เป็นวัดที่สวยมากๆเลย หลังจากเราออกมาจากวัดเอคันโดนะครับ เราก็เดินทางต่อไปยังวัดโทฟุคุจิครับ แต่ว่าเราเพลิดเพลินกับวัดเอคันโดเยอะไปหน่อยครับ เรามาไม่ทันเวลาปิดของวัดโทฟุคุจิครับ เลยได้แค่ชมอยู่ด้านนอกนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วนะครับ ที่วัดโทฟุคุจิเนี่ยใบไม้แดงเหมือนจะร่วงไปเกือบ 100% แล้วครับ ซึ่งวัดโทฟุคุจิเนี่ยใบไม้แดงน่าจะบานและร่วงเร็วกว่าวัดเอคันโดอยู่หลายวันเหมือนกันครับ ทริปวันนี้ของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อัดแน่นมากๆเลยครับ เดินกันจนขาลากเลย หลังจากนี้ก็จะกลับไปเดินเล่นไปหาอะไรกินแถวๆโรงแรมเนี่ยแหละครับ แล้วก็พักผ่อนครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไปกับบรรยากาศตอนกลางคืนของย่านคาวารามาชิครับ
อะไรอะ
ไม่รู้ไอติมกับอะไรไม่รู้เขาทอดอ่ะ
โอริโอป่ะเหมือนโอริโอเลย
มันทอดมาเนี่ย
ทอดเหรอ
อันเนี้ยไอ้สามอันเนี้ยร้อนเนี่ยอันเนี้ยเออ
เออว่ะร้อนเยอะ
สามอันอะไม่ใช่ไอติมต่างหากแล้วมันมีอะไรท็อปปิ้งอะไม่ใช่
ให้มันไปทอดไอติมทอดแท่งอะไรก็ไม่รู้
อืม
อ่ะชิมดิชิมดิ
ไม่ชิม ไอติมมารู้ ไอติมก็คือไอติม แต่ถ้าไอแท่งนี้ไม่รู้อะ
เป็นไง
อร่อย
โอริโอป่ะ
เออมันโรยผงโอริโอ ค่อยชิมแท่ง
คืออะไร
มันเหมือนแป้ง
แป้งเหรอ
มันช็อกโกแลตแป้งไส้ช็อกโกแลตอะ อร่อยดิ ต้องกัดดีด้วย หวานเจี๊ยบโอมากาเสะ
<laughs>
เฮ้ยอร่อยดิอร่อย นะ
เป็นไง อร่อย
ช็อกโกแลตล้วนๆ
ช็อกโกแลตล้วน
อร่อย
ๆช็อกโกแลตล้วนๆ
แป้งนม